สวัสดีครับ
พวกเราทีม BRU Free Fire ครับ
เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันรอบชิงนะครับที่ผ่านมานะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับว่าใครดิ้นบ้างใครไม่ดิ้น
บอกพี่นายจะให้ข้ามแบบไปช็อตที่ยิงเลยหรืออะไรถ้าจำได้บอกเลยพี่ก็จำไม่ได้เลย
โหดูแบบนี้ดิเขื่อนแม่งยังสวยครับ โอ้โห
ฮ่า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 
เฮ้ย
พี่เป็นตื้อตนะตื้อตื้อเอา
แบบนี้ก่อสวรรค์เราลงที่ไหน
ลงเพจ
ตอนเริ่มเกมมาเราเจออะไรบ้างแบบมีใครมาวุ่นวายเราวะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
คือผมไล่เสียไปหมดแล้วในรอบกระทิง รอบเก็บแต้ม
เราเกี่ยวที่อะไรกันเรากระทิงวะ
อันนี้ถามตอนที่เราแข่งอะตอนที่มันเกิดคนยิงกันอย่างเงี้ยเรารู้ปะ
ไม่รู้เลยพี่
ไม่รู้เลย
รู้ถ้าแบบถ้าสมมติแข่งในไทยก็แบบมันจะมีเสียงภาคเป็นภาษาไทยไงอันนี้แข่งอินโดก็นักอินโดเอยอินโดเขาพากกัน
เวลาเราอยู่ในเกมมันจะเห็นตัวเลขแบบนี้ปะเหลือกี่คน
เห็น
แล้วกี่คนนะเห็น
คิดว่าเราไปทำอะไรวะ
ที่แรกก็ไปลงสีไง
ตอนเนี้ย
เนี่ย
หนีมาแล้ว
ตรงนั้นอ่ะคือแบบนัวจัดเลย
วิ่งไล่ผมคนเดียว
ไล่ป้อนอ่ะ
คือโจบอกว่าโจมาช่วยแล้วแต่ผมวิ่งหนีอีก ผมวิ่งยาวผมไม่สนใครเลยอ่ะ
จอดนี้ดีนะไอ้ชี้มุมสวยอ่ะ
ช็อตที่โจ้น็อกไปเนี่ยตอนนั้นเป็นไงบ้าง
มันตายแน่คือสองตัวล่างคือมันตายแน่ทำไม่ได้ปล่อยป้อนเราขึ้นไปวัด1-1กับตู้เลย
แล้วโค้ชนะครับตอนนั้น
ใจจะตกตะตุ่มไอ้เหี้ยกูหันไปดูทีม12ทีมอยู่เลย
ป้อนรอเทนนะ
ยิงได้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 หมดเลย
กระลาหนึ่งกระลาหนึ่งมัน
อ้าว
ทำได้ทำได้ทำได้
ทำได้อยู่ท้ายดาว
เก็บ
กูโดนกูโดนไม่มีดาวสองดาวสองแล้วดาวสองแล้วดาวสองแล้ว
ต้องรีบ
สายไกลสายไกลสายไกลกับตู้บอล
โฟกัสป้อนโฟกัสป้อนหน่อยเก็ต
เออวันนี้กูเจ็บกูเจ็บ
กระโดดแตกก่อนได้ป่ะป้อนวัดก่อนเล่นก่อนก็ได้
โอ้โหเชี่ยทางในท้ายว่ะ
เอา
บอลให้ไหว
นัดเดียวป้อน
เอากูเจ็บนะทางนั้นมันเดินซ้ายมาโมโฟนะ
แต่ได้เพื่อน
เดินซ้ายตัวเดียว
สวยสวยเก็ตกดตายดิเก็ตกดตายกดตายลองบนฟ้านะมันชุบแล้วนะ
เนี่ยพอคอนโดดปุ๊บอันนี้เราคิดอะไรอยู่ตอนนี้
อันนี้ไม่ได้คิดอะไรแล้วพี่คิดว่าต้อง4-4ละอันนี้ผมคิดว่าเหลือ4-4แล้วผมสองตัวผมเห็นมันโดดมาละ
ไปถามคนที่อยู่ข้างหลังดีกว่าช็อตนี้คิดว่า Booyah ไหม
แชมป์แล้ว
แชมป์แล้วนะพี่นี่เปีย
แชมป์แล้ว
แชมป์แล้วเนี่ย
ปลามันดาวเนี่ยบอกโจเล่นเลย
ไม่อะไรอ่ะอะไรเฮ้ยพี่ย้อนนี่พี่ย้อนนะกูเปิดที่ยังสวยเลยเปิดโจเซฟมาเลยนะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ไป
โอ้โหไม่พรีเมียมมึงเห็นแล้วเนี่ยโอ้โอ้กูเปิดที่ยังสวยเลยเปิดโจเซฟมาเลยนะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ไป
โอ้โห
ไม่
พรีเมียมมึงเห็นแล้วเนี่ย
ไม่ออก
พรีเมียม
บอกแล้วกูไปไม่โดน
โอเค
นี่ลอยมาเลยอ๋อช็อตนี้คือช็อตที่ชี้กระโดดแล้วโป้งไปเกิดเลย
มันเป็นสกายเลอร์ไหม
เออ
มันจะก้าวด้วยเนี่ย
แล้วมันขึ้นเนี่ย
มันขึ้นเลยเนี่ยว่าแหละ
เป็นอะไร
โอ้ย
ขึ้นเลย
ดิ้นเลยวาโปวาโป ว่าวาโปต้องมี
เมื่อกี้บอกว่าบูย่าชัวร์แล้วเป็น
ผมไม่อยากได้แชมป์อยู่แล้วเกมแรก
อ๋อ
เพราะอะไรถ้าได้แชมป์เกมแรกมันเป็นไงพี่
งั้นเดี๋ยวไหล
ถ้าถามนักกีฬาทำยังไงก็ได้มันถึง80แต้มอ่ะ มันเฉยๆอ่ะไม่ที่หนึ่งก็เฉย
ๆมาเร็ว โดนกดอ่ะ
กากา
มาก
ตอนนี้กูกล่าวว่าเรียบร้อยแล้ว
อันนี้บอกล้อซ้ายล้อซ้ายล้อขวาล้อขวา
ไอ้เครื่องดีดอ่ะ
เถียง
กันอยู่นั่นน่ะ
เกตมึงเก็บดิมึงเก็บดิเกต
เหี้ยมึงเก็บดิมึงเก็บ
เกตบอกเพื่อนมันตกไปอยู่ข้างล่างเลยเก็บไม่ได้
ศพร้องไห้
ศพมันซ้อนกันมันเก็บไม่ได้
น้ำตาซึมจับ
กูมีวับกูมีวับ
กูกลับว่ะกูไม่โดดนะ
ล้อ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 
โดดสองล้อ
ลองซ้ายยิงต้องขวาขวาขวา
มีวับวับหาวับตกกูอะกูไม่โดดอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราเสียสองตัวเราเสียสองตัว
เราโดดได้ป่ะเราวงบีบไปเลย
ได้
ก็โดดกูไปป่ะก็โดดไป
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยมึงปักเลยเกมมึงปักเลยกูมองไม่เห็น
ไปแล้วอ่ะดรอปไปแล้วอ่ะ
ปักดิเก็บปักดิ
มีวับอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่วับติดกูป้อนไปนึง
โดดแล้วเกมจริงเลย ปักยัง
ค่อยๆดันไปละ
กูปัก
มึงไม่ต้อง
ป้อน
กูจะ
อ๋อมันโดดใช่ไหม
คือเป็นรุ่นเดิมพันเลย
ทำกันบ่อย
อันนี้คือเล่นเดิมพันเลย
ทำกันบ่อย
อันนี้คือเล่นบ่อยทำบ่อย
ดูพี่ดูประสบการณ์เห็นบัฟ กับโดนนี่เหี้ย
โดนยากเลยมึงดูเดี๋ยวไม่บอกเลย
มันเดินเหมือนจะมา
ดูมันจะเดินออกมาดูนะแต่ไม่เห็น
โอ้ผมมองได้มันออกมาผมสับปืนแม่งเม็ดเดียวตายเลย
มันรอปาด มันรอมันคิดว่าไอ้ป้อนจะปาดไงพี่
แต่ไม่ตาย
ตัวสไนเพื่อน
มันเล่นป้อน
ปาดป้อนจะเล่น
มึงมากับกูดิไอ้
ป้อนป้อน
เนี่ยตอนนี้นะพี่
ตอนนี้นั่งแช่
นั่งแช่
ไอ้เกตก็โลกเฮ้ยกูโดนอีกแล้วป่ะกูโดนอีกแล้วป่ะยิงกูโดนอีกแล้วป่ะกูแตกไป
ไม่
โอ้ย กูแตกอีกแล้วว่ะ
ไม่ไอ้เจเซ่กูแตกอีกแล้วไม่อะไรหรอกเพราะมันต้องระวังแต่
กูยังหลังนะกูโดนเปิดโดนเซฟนะ
มันไปมึงไม่ได้แล้วเกตมันไปมึงไม่ได้แล้ว
โอเคดีให้อยู่ใส่กูไว้เฮีย
ต้องไปอยู่กับ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
แตก
มาข้างในแล้วก็โดนมาข้างในแล้วก็โดน
มาดิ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 
เราไป
โดนสายฟ้ากูโดน42ตัวเลย
ไปกูจะหายแล้วไปกูจะหายแล้วไปกูหายแล้ว
ไฟอยู่
ไปกูหายแล้วนะ
ไปสวนไปสวนไปสวน
กูนอนกูนอนกูนอน มาโดนข้างนอกก่อนมาโดนข้างนอกก่อนจับเลย
อย่าออกไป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 
มันไม่มีของ
มัน จังหวะมันเซตใส่ผมหมดแล้วอ่ะพี่แล้วแบบจังหวะมันไม่ทันตั้งตัวด้วย มันทันตั้งตัวด้วยผมมุดขวาไปเลยอ่ะมันไม่คิดว่าเราจะมุดมาฝั่งนี้หรอกผมมุดแบบคือโดนโซ่ยิงคือยังไงก็แตกอ่ะแต่ผมไม่โดนยิงเฉยเลย
ขวามารับขวามารอรับ
เราไล่มันเลย
ไล่
มันไล่มันถอยมันถอยมันถอย
จ่อยบอลก็ได้นะ
ซ้ายดันมา
ซ้ายไหลมาซ้ายไหลมา
กูต้องเอาแม่งเลยวะ
ผิดไอ้เหี้ย
100 100 150
มึงพันพังก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว
แล้ว
ทีนี้คือท้ายเลยพี่ท้ายแบบท้ายเกมเลย ประมาณ11นาที12นาทีอ่ะ
นี่เรานั่งบ้านยาว
ช็อตที่เก็ตลองเอาไป
นี่
ก่อนหน้านี้
เรานี่
นี่ตอนนี้แหละมันจะโดดมาแล้ว
ไอ้โดดมาต้นไม้มันบัง
อันนี้สู้ตายหมดเลย
ไอ้เนี่ย
เนี่ยมึงดูนะแถวนี้ผมดาวนะพี่ไอ้เกตที่เข้ามาเปิดเดมิที่ชุบผม แล้วผมฟื้นปุ๊บผมออสหนีแล้วผมก็วิ่งมาช่วยเลยผมไม่ทำอะไรด้วยไม่พันยาเกตมึงไปไหนลูกกูสามตัวช่วยกูหน่อย
ขณะนี้ผมไม่ได้ร้องผมบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรกูไหว ผมบอกกูไหวเขา
สเต็ปไปแล้ว
ไปเลยนะ
จะเราดาวหนึ่ง
ไปเล่น
กูหน่อยดิโอ้โหเพลงหน่อย
กูหน่อยดิ ดาวเจ็บมากอีกตัวเจ็บมาก180 180
ดาว
ซ้าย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 
140ดาว
สวย
สวยสวยชิว
ไม่ว่าเกมเนี้ย
โอกาสแชมป์สูง เคลียร์แค่ซ้ายอย่างเดียว
ประมาณ 70% นะพี่คือซ้ายดันมาก็คือดันมาตีเราตียากมาก
คือชนะซ้ายคือแชมป์เลยอ่ะดูเนินเนี่ย
ผมตีมือกับพี่เขียดไปแล้วแชมป์ด้วยเรียบร้อย
เรียบร้อย ยากว่ะ ไปยิงมือแล้วด้วย
ไปดุดบอกมันมาแน่แอบวางเลย
ลูกเดียวไปสองไปสามเลย
ผมไม่ได้ลูกเดียวพี่ สี่ห้าลูกอ่ะ
ถ้าไม่ปลดอ่ะถ้าไม่ปลดก็คือเศร้าอ่ะ
ก็คือภาพจำนี่
ภาพจำซีไอ
ซีปอซีปอ ไปพี่เกมมากเลยพี่
ไปกันไป อันนี้เราคุยกันว่าไง
คือต้องจะมุดไปห้องน้ำพี่ในวงอ่ะ
อันไหนอันนี้
ใช่ใช่นั่นเด็กๆจะมุดไปอยู่ตรงไหนกัน
คือเราไปก่อนก็ไม่ได้
ตอนแรกคือต้องรอเคลียร์พี่เพราะเรารู้ว่ามันยังไงก็มีเอ็มแต่เขาไม่ได้เปิดตู้ป่ะพี่เป้เนี่ยไอคิวมันยืนไอดอปได้ปะเด็กเก้าอ่ะ
ไม่ยืนไงดอก
เออ
มันมีเกาะสี่ป่ะ
ไม่รู้
เนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงทะลุไอวอลมาได้
ทะลุมากี่ตัวพี่ทะลุหมดเลยปะ
ไม่มีอ่ะมันเปิดตู้ไหนกันอ่ะ
ทะลุหมดเลยคืออะไร
หรือว่าเขาไปตีเอจีมาไม่รู้
น้องเรียนเฉยดูอีกทีดูอีกทีภาพช้า
ปิดแล้วมัน
ไม่แต่มันมีแต่เกาะสี่สองตัวใช่ไหม
เนี่ยเราปิดแล้วนะ
มันกดโดดมาแล้ว
แต่มันโดดมาแล้วอ่ะดิ
มันกดโดดมาแล้วแล้วเราก็ปิดไอวอลไม่ได้ทะลุมา
แล้วมันออกมา
สุดจัด นึกว่าหน่วย
แล้วกดโดดพร้อมกันเนี่ยนะสี่คน
นึกว่าบุกบ้านใคร
ไม่รู้ว่าบุกบ้านนี้เนี่ย
โอ้ถ้าผมยิงมันตายนะได้แต้มเพิ่มอีกเกมนี้โอ้ยไม่ตาย
ไปโดนไปก่อนป่ะใครออกก่อนป่ะ
ไปดิไปดิไปดิ
บ้านแล้วเปิดจะโดนจะโดดลง
โดดมาแล้วโดดมาแล้วเล่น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 โอ้โห
กดไม่ทัน
แล้วหนึ่งสวย
ดาวสองแล้ว ตัวเดียว
โอ้โหไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรตัวแล้วตัวแล้ว
ตัวแล้วตัวแล้ว
อันนี้คือเราไม่รู้นะว่าฟุกโก้แตกหรือเปล่า
เราไม่รู้เราไม่รู้เลยพี่ว่าตรงหน้าเป็นใครไม่รู้เลยว่าใครจบอะไรยังไงไม่รู้อันนี้มีคนเฮบ้างไหมพี่ในห้อง
ไม่ต้องถามข้างหลังดีกว่ารู้สึกยังไงตอนนี้แบบที่ฟุกโซ่มันโดนไปแล้วอะต้องถามไว้ดิมีบ้าง
ไม่รู้
ไม่ได้ยินเลย
ตั้งใจดู
ตั้งใจดูจัดเลย
ตั้งใจดูจัด
ในหูกูอะ
ไม่มึงรู้ป่ะพี่ไม่ได้ยินเลยพี่รู้ว่าพี่ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
ก็ซีด้า
อันนี้เห็นภาพเลยแชมป์แล้วน่ะ
อยาก
แชมป์แล้วเห็นภาพแล้วอันนี้เห็นภาพแล้ว
โอ้อยากพี่แบ็คผมเยอะ
เข้ามามันตายพี่
แบ็คผมหนาจัดเลยอ่ะ
นี่เริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมข้างหลังเริ่มเห็นภาพแล้ว
เห็นภาพแล้ว
เกียร์กับเป้นี่ตอนนี้คือ
ยัง
ยัง
เขาโดดขึ้นหลังคาเรามาแล้วโดดมาหลังคานี้แล้วโดดออกไป
เนี่ยหินน้อง หิน
พี่อยากรู้ว่าใครตัดสินใจให้โดดไปทางตรงหิน
โจ
คือแบบเฉียบจัดเนี่ย
หินมัน
เนี่ยพี่ร้องเลยกับพี่แดนตรงเนี้ย
เดินไปไรร้อง
ไอ้บอลบอกขึ้นหลังคาขึ้นหลังคานะ
แล้วได้ยินเสียงกูนอนกูนอน
ไอ้เหี้ยนอนไปไม่ทำเหี้ยไม่นอนเสียงทรงพลังจัดแต่ไม่มี damage
ไม่ผมได้ยินแต่
โอ้โหขยี้จัด
เหี้ยป้าจะลุกแล้วว่ะดูดิ
ไม่ได้รู้
พี่กล้องย้อนหน่อยย้อนหน่อยย้อนหน่อยเมื่อกี้ จะลุกดูจะลุกแล้วอุ้ยดูอุ้ย นั่งก่อนนั่งก่อนอันนี้จีเฮเลยอ่ะเฮเลยเอาเหี้ย
เอาเรื่อง
เพราะเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร
เขาคิดว่าเขาไม่คือมันถ้าไม่
เขาเฮเพราะว่า
เลยพี่
ถ้าไม่ใช่ผม
ดูมันหันหน้าไปทำอะไรของมันไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยบีทีไม่มองกูอย่างเงี้ย
เนี่ยขอจุ๊บหน่อยขอจุ๊บหน่อย
เนี่ยหลังจากนี้จุ๊บหน่อย
จุ๊บหน่อย
เนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวถามความรู้สึกทีละคนดีกว่าเป็นไงบ้างเนี่ยหลังจากได้แชมป์มาก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ถามกันเลยตั้งแต่ได้แชมป์มารู้สึกไงอ่ะทีละคนเลยอ่ะเก็ตไปก่อน
ครับก็รู้สึกดีใจเพราะไม่ได้แชมป์นานแชมป์โลก
กี่ปีละ
2 ปี2 ปี
2 ปีแล้ว
ใช่ดูฟุกโซ่ไป
โซ่ไป2 ปีเลย
ก็ดีใจเดี๋ยวไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ใช่
กูเนี่ย
ดีใจดิครับผมในฐานะกองเชียร์ เชียร์ตั้งแต่เกมแรกเลย
ได้ถ้วยอีกแล้ว
ได้ถ้วย
ได้ถ้วยอีกแล้ว
เขาบอกว่ามึงเป็นตัว
ไม่มีน้ำโชคไม่เกี่ยวอะไรกัน
มึงคล้ายๆตัวเงินตัวทองอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
น้ำโชคอย่างไร
ชี้ก่อนชี้ก่อนนะ
คิดถึงคนละ
มีตังค์ดิ
รู้สึก
ไม่ไอ้รู้สึกงี้กูไม่อยากเป็นแชมป์อย่างเดียวเลยกูขี้เกียจไปถ่าย
เยอะ
นี่ไงก็ถ่ายกันอยู่เนี่ยตอนนี้
ผม
ไอพี่ไอ้วันนั้นอะ2 ชั่วโมงยังไม่เสร็จอะ
เป็นนั่งสัมภาษณ์
ข่าวอ่ะ
มันเหนื่อยที่เป็นแชมป์มันเหนื่อยแต่ว่ามันก็คุ้มแล้วตอนได้ตังค์
ตังเข้ามาไหร่อ่ะแต่อะไร
ใครพูดกับผมวะไม่พูดกับผมจัดเลยโจ้วะมึงดูลองนับเป็นเงินที่เราจะได้ดิเม็ดเงินมหาศาล
แข่งเลย
แต่ยังไม่แข่งแม่งกอกหูอ่ะ
พูดหลายรอบจัด
คิดว่าไงคิดว่าโจนี่เป็น GOAT ของการ Free Fire
Faker Free Fire พี่
Faker Free Fire
ใช่ใช่
ราชา
ราชาราชา
อยู่สูงสุดอ่ะตอนเนี้ย
ก่อน
ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจ ที่ได้แชมป์ก็รู้สึกแบบเราเฉยๆผมไม่ได้อยากได้เลยนะอยากได้เนี่ยไอ้ถ้วยข้างหลังนะพี่เนี่ย
ข้างหลังในฐานะโค้ชครั้งแรกด้วย4 เดือน
พฤศจิกา
4 เดือนเองแชมป์โลกเลยเหรอ
ได้แชมป์
วะ
เอาดิ
เฮ้ยเยอะดิ
ไม่พวกมึงเก่งแค่นั้นแหละไม่มีแค่อะไรหรอก
แต่โค้ชไม่เก่งเลย
โค้ชไม่เก่งเลยพี่
กูไม่เก่งไอ้เหี้ยกูไม่เก่งเหี้ยอะไรเลย
ไม่
ไอ้เหี้ยแต่ละตัวนะคือบอกให้กว่าจะเอามาซ้อมกว่าจะเอามาข้ามเข้มได้นะไอ้เหี้ย
นัดกี่โมงนะนัด4 โมงมา
4 โมง
ฟังนะไอ้เหี้ยมึงว่ากูใช่ป่ะอีกคนนึงบอกกูไปขี้มันหายไป2-3 ชั่วโมง
ปวดท้องอ่ะเดี๋ยวคุณโทรศัพท์แป๊บนึง
แต่เราตรงเวลาสุดเนาะ
ผมบอกเลยตัวแต่ละตัวนะโคตรดื้ออะแต่ว่ามันเก่งกันมันแบบว่ามืออาชีพอะพอถึงเวลาจริงอะ
ก็เราปีอะไรกันแล้วก็คุยตรงกันตรงๆเราคุยแบบเพื่อนพี่เป้ผมว่าคุยง่ายสุด
จะมีโค้ชสักกี่คนวะที่ได้แชมป์โลกทั้งเป็นนักกีฬาทั้งโค้ชอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ท่านน้อยอ่ะมีอะไรพูดไหมเนี่ย
ปีหน้าก็ตั้งใจเราเป็นแชมป์ก็เป็นแค่เพิ่งเป็นตอนนี้เราไม่ได้เป็นแล้วปีหน้าก็มีทัวร์ เรื่องแบบก็เยอะแยะมากมายรออยู่ก็ทุกคนมีระเบียบวินัยพี่เป้มีอยู่แล้วก็ ขอทุกคนรักษาตรงนี้ไว้แล้วก็ทำผลงานมาให้มันดีตลอด
ครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่คอยเชียร์มาตลอดครับมีวีซีแชมป์โลกอีกเราอีกเยอะยังได้ทำอีกมากมายครับผมก็ขอบคุณครับ เจอกันครับ ไม่รับเว้ย